เคยได้ยินคำพูดว่าความจริงคือยาสำหรับใจ ใช่ไหม แต่ในโลกธุรกิจที่เต็มไปด้วยกลยุทธ์และคำพูดสวยๆ การพูดจริงอาจเป็นเรื่องที่หายากหรือไม่ แล้วคุณจะตอบอย่างไรเมื่อเห็นแบรนด์ไอศกรีมญี่ปุ่นที่กล้าที่จะขอโทษ ลูกค้าอย่างเปิดเผยเพียงเพราะขึ้นราคาเพียง สิบ เยน ประมาณ สอง บาท ครั้งแรกในรอบ ยี่สิบห้า ปี นี่คือเรื่องราวที่ทำให้คนไม่สามารถลืมได้และสร้างคำถามสำคัญ ทำไมการพูดจริงในโลกธุรกิจจึงเป็นเรื่องยากแต่กลับสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บริษัท Akagi Nyugyo ผู้ผลิตไอศกรีมแท่งไทไคเคนที่ได้รับความนิยมในญี่ปุ่นตัดสินใจขึ้นราคาจาก หกสิบ เยน เป็น เจ็ดสิบ เยนครั้งแรกหลังจากคงราคาเดิมมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด แทนที่จะประกาศขึ้นราคาอย่างเงียบๆหรือหาข้ออ้างอื่นๆ บริษัทเลือกที่จะออกโฆษณาขอโทษลูกค้าอย่างเปิดเผยโดยใช้วิดีโอสั้นๆที่แสดงภาพผู้บริหารและพนักงานยืนเรียงกันคุกคามศีรษะอย่างลึกโดยไม่มีคำพูดใดๆเพียงแค่ข้อความว่าเรายืนหยัดมาได้ ยี่สิบห้า ปีแต่ หกสิบ เจ็ดสิบ แต่ทำไมการขึ้นราคาเพียง สิบ เยนจึงเป็นเรื่องใหญ่ อย่างน้อยก็ในสายตาของผู้บริโภคที่ไม่คุ้นเคยกับการขอโทษจากแบรนด์โฆษณานี้กลายเป็นกระแส Viral ทันทีมีผู้ชมกว่า หนึ่ง ล้านครั้งบน YouTube ภายในเวลาไม่กี่วันและได้รับคำชมจากผู้บริโภคถึงความซื่อสัตย์และจริงใจหลายคนรู้สึกประทับใจกับการที่บริษัทไม่หาข้ออ้างหรือปิดบังข้อมูลแต่เลือกที่จะยอมรับความจริงอย่างเปิดเผย แล้วทำไม Akagi Nyugyo จึงต้องขึ้นราคา บริษัทอธิบายว่าต้นทุนวัตถุดิบและค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานที่เพิ่มสูงขึ้นเป็นสาเหตุหลักโดยเฉพาะในช่วงที่เศรษฐกิจญี่ปุ่นกำลังเผชิญแรงกดดันให้เกิดเงินเฟ้อหลังเผชิญกับภาวะชะลอตัวมานานหลายปีแม้จะขึ้นราคาเพียง สิบ เยนต่อแท่งแต่เมื่อคำนึงถึงยอดขายกว่า สี่พัน ล้านแท่งต่อปีรายได้รวมของบริษัทจะเพิ่มขึ้นหลายหมื่นล้านเยนซึ่งจำเป็นสำหรับการรักษาคุณภาพสินค้าและความยั่งยืนของธุรกิจ Garigari-kun ไอศกรีมที่อยู่ในใจคนญี่ปุ่นไม่ใช่แค่รสชาติที่หลากหลายและราคาที่เข้าถึงง่ายที่ทำให้ เค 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 ได้รับความนิยมแต่ยังรวมถึงความจริงใจขององค์กรที่แสดงออกต่อผู้บริโภคซึ่งโฆษณาขอโทษครั้งนี้เป็นตัวอย่างสำคัญที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมองค์กรแบบญี่ปุ่นได้อย่างลึกซึ้ง บทเรียนทางธุรกิจความจริงใจคือสิ่งที่ผู้บริโภคไม่ลืมกรณีของ Akagi Nyugyo กลายเป็นตัวอย่างที่ได้รับความสนใจในระดับนานาชาติสื่อต่างประเทศอย่างควอสและเดอะเจแปนไทม์รายงานว่าการออกมายอมรับและขอโทษผู้บริโภคโดยไม่หาข้ออ้างคือสิ่งที่หาได้ยากในโลกธุรกิจยุคโลกาภิวัตน์แม้เวลาจะผ่านไปเกือบทศวรรษโฆษณานี้ยังคงถูกพูดถึงว่าเป็นตำนานโฆษณาที่สะท้อนถึงหัวใจสำคัญของความสำเร็จทางธุรกิจนั่นคือความเคารพต่อผู้บริโภค แล้วคุณคิดอย่างไร การขึ้นราคาเพียง สิบ เยนอาจเป็นเรื่องเล็กน้อยในแง่ธุรกิจแต่การสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาและจริงใจของ Akagi Nyugyo กลับสร้างผลกระทบเชิงบวกที่ยิ่งใหญ่ทั้งต่อแบรนด์และต่อจิตใจของผู้บริโภคกรณีนี้คือบทเรียนสำหรับธุรกิจทุกแห่งว่าการยอมรับอย่างเปิดเผยและการให้ความเคารพลูกค้าอาจมีคุณค่ามากกว่าการหากลยุทธ์ซับซ้อนในการสื่อสารทางการตลาด คำถามท้าทายในโลกธุรกิจที่แข่งขันสูงคุณคิดว่าการพูดจริงและยอมรับข้อผิดพลาดอย่างเปิดเผยจะช่วยสร้างความไว้วางใจจากลูกค้ามากกว่ากลยุทธ์การตลาดที่ซับซ้อนไหมหรือคุณคิดว่าการแสดงออกของ Akagi Nyugyo เป็นเพียงการแสดงออกที่ฉลาดเพื่อดึงดูดความสนใจมาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์